สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับนราวิชญ์ วารีปาน วันนี้ผมจะมารีวิวปืนของเล่น นี่ เดี๋ยว แกะเลยไม่พูดแล้ว ราคา 199 ซื้อมาจากโลตัสนะครับ นี่ได้แล้ว ปืนเป็นอย่างนี้ครับ นี่ แล้วก็มีแมกกาซีน โอ้ นี่ เป็นแมกกาซีน เดี๋ยวมาลองดู ใส่ แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ ตอนนี้ นี่ผมไปซื้อถ่านมาแล้วครับ4 ลูก เดี๋ยวต้อง สองก้อน ต้องใส่3ก้อนนะครับถ่าน ใส่3ก้อน นี่ใส่ ใส่ยาก ใส่เรียบร้อยแล้วจากก็ ใส่ไม่ ดูกระสุน ของเรา ได้แล้ว นี่ได้แล้ว นี่ได้แล้วครับสำหรับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย